ครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่วัดเขาตะแบกนะครับ
อ๋อแต่แบบ
วันนี้สมาชิกทีมกอไก่จะพาคุณลูกค้ามาขึ้นสะพานที่ขึ้นชื่อว่าสูงที่สุดในขณะนี้เหมือนกันนะครับ วันนี้เราเดินทางกับรถอะไรครับพี่ต้อย
วันนี้ครับเราเดินทางมากับรถ Suzuki Swift นะครับใหม่ล่าสุดนะครับ
อ่า
ครับเราก็มาถึงจุดทางขึ้นสะพานนะครับ อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีจุดคัดกรองนะครับ ที่ทางเจ้าที่เขาได้จัดไว้แล้วนะครับ มีทั้งที่ล้างมือนะครับ แล้วก็ที่วัดไข้แล้วก็ที่ตรวจแอลกอฮอล์นะครับ ครับเชิญครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย
เดี๋ยวครับสแกนชัยชนะก่อน
นะครับ แล้วก็สแกนไทยชนะตรงนี้นะครับ
ครับผม
ปกติครับผมสามหกจุดเจ็ดขึ้นค่ะ
สะพานกระจกเราจะปิดวันพุธนะคะ วันพุธวันพุธที่สามนะคะ
อันนี้สามหก
เราจะปิดนะคะสะพานกระจกนะคะ
ไปครับเชิญครับ
อ่าขอบคุณค่ะ
ปิดอย่างยังไม่มีกำหนดเปิดนะคะเฉพาะสะพานกระจกนะคะ
ใช้ใช้แอลกอฮอล์เช็ดมือนะคะแล้วก็
เรากลัวโควิดนะคะแจ้งทราบด้วยนะคะ วันที่ยี่สิบสามเป็นวันปิดสะพานกระจกชั่วคราวก่อนนะคะ รองเท้านะคะที่สะพานกระจกรองเท้าไม่พร้อมนะจ๊ะ
ใช่วันเดียว
โอ้
วันเดียวจ้า
อันนี้ได้หลัก
เราต้องทำอะไรต่อไป
ครับนี่และจุดนี้ไงจุดนี้จะเป็นจุดที่ชาวบ้านนะครับในละแวกนี้เข้ามา
จุดแรกคูปอง
ทำบุญกันตรงนี้นะครับนี่เลยจะมีจุดนี้เลย
ไม่ไม่เขาให้ไป อะไรอ่ะซื้ออะไร
จะบินถูกนะเนี่ยขุดเนี่ยเนี่ยเนี่ย ถูกปะล่ะ
คือสะพานไงสะพาน
สะพานถูกสะพานหรอ
แนะนำเลยใครยังไม่ได้กินอะไรมา เออ
แล้วไปไหน
แนะนำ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 นี่และสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทานข้าวมาตอนเช้านะครับ แล้วมาเช้า ก็จะมีจุดแลกคูปองอยู่ทางด้านนู้นที่เราเดินผ่านมานะครับข้างในจะเป็นร้านอาหารแบบนี้เลย นี่ครับแต่ต้องไปแลกคูปองก่อนนะครับตรงจุดนู้นแล้วก็จะเข้าไปทานอาหารทางนู้นได้เลย
ในร้านอาหาร
นะครับนี่เป็นบรรยากาศร้านอาหารที่เขาทำไว้
เดี๋ยวเราไปดูกัน
วิวสวยวิวสวย นี่เท่านั้นนะ สำหรับสะพานกระจกนะครับจะเก็บท่านละสี่สิบบาท นะครับไม่เยอะไม่เยอะ
ไปไปกันเลย ลุย
ว้าวพี่พี่เชอร์จะถ่ายรูปไหมพี่หันไปไหนวะเอ้า ถ่ายรวมด้วยไหม
สะพาน สะพานสะพานกระจกมันต้องไป
อันนี้ก็เป็นจุดด้านหน้า
อ่าสะพานกระจก
เดี๋ยวร้านคนให้มีคนคนพเยอะ
อยู่ที่ดินแดนญี่ปุ่นนะครับ
ตรงที่เยียบกว่า
นี่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นจุดด้านหน้านะครับที่จะเข้าไปด้านในกัน เดี๋ยวเราเข้าไปเลย เฮ้ยพิมพ์อันนี้ใช้ได้ไหม
อ้าวตรงไหนสะพานอ้าวขึ้นไปข้างบนเหรอ
ริบบิ้นริบบิ้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยถ่ายถ่ายรูปนี้ อันนี้เป็นจุดทางเดินขึ้นสะพานที่จะมี
แลนด์มาร์คใหม่
เออเดี๋ยวเป็นจุดขึ้นสะพานนะครับก็จะมีริบบิ้นนะครับที่คน เอามาผูกกันแบบนี้นะครับมีหลากสีหลากสีนะครับ
อ่า
ถ้าขึ้นสะพานต้องเดิน
บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่า
ถ้าจะขึ้นสะพานต้องเดินขึ้น
ในริบบิ้นเขียนอะไรกันบ้างนี่นี่นี่
ถ้าขึ้นสะพานครับผมถ้าขึ้นถ้าอยากขึ้นสวรรค์ต้องมา
อืมอืม
อยู่ทุกสิ่งทุกอย่างมีสมความปรารถนาเหมือนคำอวยพรนะครับแต่ละที่แต่ละแผ่นไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นประชาชนคนทั่วไปนะครับที่ซื้อมาแล้วก็มาผูกขอพรในสิ่งต่างๆนะครับ
นี่แล้วแล้วตอนนี้เราก็เดินเข้ามาใกล้แล้วครับนู่นเลยเห็นจากด้านบนนู่นเห็นนะครับรีบๆที่เรากำลังจะไปกันนะครับจากทางด้านบนนู่นเลย ไปครับไปครับ
เห็นไหมครับเห็นลิงข้างบนยอดเขาไหมครับ
ไม่ไม่ค่ะไม่ไหนไหนคะ
ลิงตัวเมียครับลิงตัวเมียครับอยู่ครับ
ตัวเมียด้วยเหรอคะทำไมรู้อ่ะ
โอ้ผมเห็นมันเป็นเมนครับ
อ๋อเห็นมันเป็นแมน <laughs> ใช่เหรอไม่ใช่ซื้อโกเต็กไปฝากอ่ะ
นี่เดี๋ยวผมพูดกัน ครับและตอนนี้นะครับเราก็ได้ถ่ายมาจนถึงทางขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูทางขึ้นกันนะครับ เอ่อแนะนำคนที่จะมานะว่าเอาน้ำมันนวดขามาด้วยนะครับ
แนะนำให้ใส่กางเกงขายาวทำเป็นกางเกงขายาวนะครับอย่าใส่กระโปรงเพราะว่าถ้าใส่กระโปรงขึ้นมา
ไปครับไปครับ
จะขึ้นลำบากนะครับผม ตอนนี้เราก็ขึ้น
ไปครับไปครับไปครับไปดูกัน
จะพาขึ้นเขานะครับ
เดี๋ยวผมสตาร์ทคนแรกเลย
เดี๋ยวให้พี่แจ็คนำทางเลยนะครับผม
นี่ ได้ขึ้นกันดีๆนะ
หน่วยท่องไป
พี่จอยเพราะพี่จอยใส่ส้นสูง
ไปได้ค่อยๆเดิน
ชันนะพี่ไม่ นี่นะผมตกมาผมรองรับอยู่เอ้ยขึ้นไปดิผมรอดู ผมจะ
ได้เห็นหนูไหม
อย่าเนียนขึ้นมาเดี๋ยวนี้ <laughs> ยายกูตับแลบคนเดียว ก้าวยาวมาก
เดี๋ยวดูมันบนปวดขานะใครดู
ก้าวยาวมาก
เฮ้ย
อ่ะ
เฮ้ยไอ้ไปทำไมเขาเดินไปทาง
สภาพของคนแก่ขึ้นเขา ไม่น่ารอด
เฮ้ยเหลือสูงมากเลยนะเว้ย
ถึงแล้ว ถึง
Yes.
ถึงจุดหมายปลายทางแล้ว ดูข้างล่าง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 
โอ้ โอ้ ขอไปอ้วกก่อนได้ปะ Yes. <laughs> หาย
สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ที่เดินทางมาถึงสะพานนะครับ หลังจากที่ลงมาจาก พระวิหารด้านบนนะครับ ก็เราก็ลงมาเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ เพื่อทำการซื้อบัตร บัตรที่จะเดินสะพานนะครับ กระจกของเราแล้วก็ สี่สิบบาทนะครับ
สี่สิบบาท
แล้วก็อันนี้ก็คือตัวเลขต่างๆนะครับ
เข้าได้ทีละร้อยคนนะครับ ก็จะมีซื้อบัตรตัวแทนด้านในทางนู้นนะครับ
อ่า
แล้วก็เดินเข้าไปข้างในก็จะเป็น
อืม
ครับหลังจากนักท่องเที่ยวนะครับได้เดินเล่นที่สะพานกระจกแล้วนะครับผมทีนี้ผมก็จะพา ไปดูทางลงกันนะครับทางด้านนี้ครับผม ทางลงสบายมากกว่าทางขึ้นหลายเท่าครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ เออตอนลงตอนลงเราไม่ควรเอาขาลงไหมเราควรจะกลิ้งลงไป
กิ้งลงกิ้งลง ทางทางลงมันต้องทางลงต้องเกงขาทางลงต้องเกงขา
มันจะใช้กล้ามเนื้อน่องกันนิดนึงนะ
ทางลงต้องเกงขาลง
อ่ะรองเท้าไปไหนอะ
ไม่ไหวละส้นสูงค่ะ
พังค่ะพัง แหมตอนขึ้นอย่างกระเต่าตอนลงอย่างกระจรวด
โอ้โหจะเหลือ
เอาไปถึงบนเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายนะจะขึ้นบันไดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายที่ถึงนะครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าที่มันได้แล้วเลี้ยวซ้ายออกมา
ครับผมพี่พี่ต้นไม้มาเลี้ยวขวาครับขึ้นบันได
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวมาทางนี้มาทางอันตรายไปทางนู้นดีกว่า
ลงมาถึงตีนเขาแล้วครับผม
อ๋อ หมดสภาพ
ลงถึงตีนเขาแล้ว
มันมันสุดยอดมากพี่
ถึงตีนเขาถึงแล้วนี่ถึงแล้วเนี่ย
เหินฟ้า อ้า
ถึงแล้ว
ไอพี่ต้องตะโกนตะโกนเหินฟ้าแล้วตะโกนสวยสวยสวย
พี่จอยไปไปแล้วนะจริงๆแล้ว อ๋อ ก็ต้องเลี้ยวขวาอีกนี่โอ้ย
ก็นี่ไงก็เราถึงสะพานแล้วเนี่ยสะพานที่เรามาเนี่ย
เออ เฮ้ยเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปให้คำแนะนำกลับไปนี่ดีกว่าคำแนะนำมันขึ้นดีกว่าเออเออ
ไปพี่ไปเลยครับ
ขบวนแทบตาย
มีสองทางเลือกครับผมระหว่างเลี้ยวซ้ายกับตรงไป
ซ้ายซ้ายไปเลยซ้ายไปเลย
ผมแนะนำเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายมันเป็นทางลาดชันอันนี้อันนี้บันไดขึ้นยากครับ
เหนื่อยนะ
อ้าวไหนบอกว่าคู่รักให้ขึ้นบันได
อ้าวสำหรับคู่รักที่เดินทางมาถึงนะครับผม จะขึ้น
ซ้ายเลยค่ะ
แนะนำให้ทางซ้ายครับพี่อันนี้เรื่องจริงอย่างที่ไปเลย
ทางนู้นสบายกว่าครับ
ทางซ้ายมันเป็นทางลาดชันมัน
ตัวขึ้นสบายกว่า
ไม่พี่เขาจะขึ้นไปถ่ายรูป
เดินขึ้นง่ายกว่า
อันนู้นไม่มีบันไดอันนี้ไม่มีบันได
ครับผม
เนี่ย
พี่เขาจะ
มันเดิน
เขามี
ขึ้นไปถ่ายรูปข้างบน
เขามี คนสูงอายุง่ายขึ้นทางนู้นดีกว่า
นี่มันลาดชันครับผมครับ
ใครไปไหว้หลวงพ่อสุด
หรือถ้าเลี้ยวขวาไปในทางที่ผจญภัยก็ได้ครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปบอกเขา
เย้
เดี๋ยวผมไปบอกน้องเที่ยวไปว่าพี่จอย เขาที่ถ่ายรูปสวยแล้ว
โอ้
อันนี้สวยดี ถึงเยอะ เอากดยัง
กดแล้วครับ เอาเลย
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ พวกเราก็พามาเที่ยววัดเขาตะแบกที่โด่งดังกันในโซเชียลตอนนี้ที่เป็นสะพานกระจกนะครับ
ครับผม ก็ คลิปต่อไปนะครับ ทีมกอไก่พาทัวร์จะพาคุณลูกค้าไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ก็รับ
ตาม
ติดตามชมได้ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบาย
อยากเดินรอบโต๊ะจะสามชั่วโมง นี่หลังจากไหว้พระเสร็จนะครับ พามาดูทุเรียนโลละหกสิบ
จัดไปคนละลูก
แล้วเอาอีกแล้วใช่ไหมเราอ่ะที่เขาบอกไปเลยนะเฮ้ยบอกเลยเหรอ
เรียนครับเรียนช่วยซื้อหน่อยครับ